บายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ มื้อนี้แม่หมอนก็มาเฮือนนางหล้า สิชวนกันลงห้วยมื้อนี้ <laughs> ถ่ายรอบๆ ข้างๆ เฮือนนางหล้า เฮือนหลังนี้ก็เป็นผู้อำนวยการโฮงเฮียนอยู่ในบ้านนี่แหละ เฮือนหลังนี้ โฮงเฮียนในบ้านนี่แหละ ถ่ายรอบๆ เอ้ย ต้นหมากงิ้วหลายอีหลี ต้นงิ้วนางหล้าหลายเด้อ สิได้ยัดหมอนยัดเสื่อเลยเนาะ เอางิ้วไว้ งิ้วดกอยู่นะ หมากมันดกๆ อายเบิ่ง จักเพิ่นมีหยังเพิ่นเฮ็ดกิน อีแม่มากินข้าวอยู่พี้เด้อเพิ่นว่า กินแล้วก็ลงไปเลยเพิ่นว่า ลงห้วยเลย เข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดกินอีหยัง เพิ่นมีอีหยังเตรียมไว้ถ่า <laughs> ไปเบิ่งนำกัน เข้ามาในเฮือน โอ้ย เหล็กเพิ่น <laughs> เหล็กเพิ่นเก็บมาเลือก เหล็กกะอึด อยากให้เขาแก่มาให้กะยังบ่ได้รถแก่ ก็เลยบ่ได้แก่ สิแก่เหล็กมาไว้อยู่เฮือนนี่ มาไว้เลือก ยังบ่ได้รถ ยังหารถแก่บ่ได้ ก็เลยยังบ่ได้เหล็กเลือกเด้อพี่น้อง นี่แหละเฮือนเพิ่น อันนี้ก็ห้องว่างเปล่า บ่มีหยัง ออกไปนี่ก็ครัว ห้องนอนเพิ่น มาเบิ่งกับข้าวเพิ่นเฮ็ดไว้ถ่าแม่มีหยังแหน่ แตง มะเขือ ผัก ซุปมะเขือ อันนี้ซุปมะเขือ ใส่เห็ดบด อันนี้แจ่วปลาแดก นี่ซุปผัก <laughs> ซุปผัก เพิ่นเอามาตั้งแต่เฮือนมื้อซุปมื้อนั้นแหละ มาเข้าตู้เย็นไว้กินว่าซั่น อันนี้คือข้าวแดกงาเด้อ เพิ่นเฮ็ดข้าวแดกงา <laughs> เฮ็ดข้าวแดกงาสู่แม่กิน บ่มีหยัง เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินนี่แหละ นางหล้าเพิ่นเฮ็ดสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง ตอนเช้าเนาะพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ กินซุปเห็ดพี่น้อง หรือว่าซุปผัก เพราะว่าแบ่งมาไว้กินอาหารโปรดเด้ อันนี้หั่นตำแดกงาพี่น้อง ข้าวเหนียวแดกงาเด้อพี่น้อง กับแจ่วปลาร้า แล้วก็ลวกผักแล้วมะเขือแตงพี่น้อง กินกันเด้อ
ข้าวแดกงา แต่พ่อแต่แม่เฮาเฮ็ดสู่กินเนาะพี่น้อง สบายดี มากินข้าวนำกันเด้อ FC ที่ฮักแพงเมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ มา มานางหล้านี่กับข้าวสู่แม่กินมื้อนี้ สิชวนกันลงห้วย <laughs> ชวนกันลงห้วยว่าซั่นเล่นน้ำกันเพิ่นว่า หาปูหาหอยแถวห้วย เตาถ่าน แต่เพิ่นสิพาแม่ไปทางใดแหละแม่ก็บ่ฮู้เพิ่นนำพา <laughs> มากินข้าวนำกันเพื่อนๆน้องๆลูกหลานเบิดทุกคนเด้อ FC ที่เข้ามาใหม่เข้ามาเก่าให้กำลังใจแม่หมอนเนาะทุกแรงเชียร์แรงใจ มากินนำกันเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อค้ำคูณค้ำคูณเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อบุญค้ำบุญสู่ ให้อยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัยเนาะคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อตลอดปลอดภัยสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเฮือนซานวันวาเลนไทน์ ขอให้มีโชคมีลาภเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ มาบ่มีหยังแม่หมอนกันเนาะ ได้แต่คำอวยพรสิ่งดีๆนั่นแหละตอบแทน จักแนวสิเว้า มีแนวสิให้เนาะ แต่คำเว้าดีๆให้กำลังใจกันคนเฮาก็พอแล้ว มีความสุขทางใจเลยเนาะพี่น้อง
แซ่บเด้อ
แซ่บ
ไข่หอยจุบเนาะแม่เนาะ
มีหอยจูบใส่หัวหอย ข้าวแดกงาเห็นแต่แม่เพิ่นเฮ็ดสู่กินแต่กี้ แม่หมอนก็เคยกินแต่ยังน้อย เพิ่นตำใส่งาดำนะ อันนี้งาดอน
งาขาว
งาขาว
แพงนำน่ะ อันเดียวบ่ ซื้อได้ค่ะ อันนี้จำนะจะซื้อมา
ถุง 2,000
ถืกเนาะ
ถุง 2,000 กีบ ซุปมะเขือใส่เห็ดบด แซ่บ
ถ้าต้มเปื่อยพอแล้วจะมาเห็นมะเขือ
ใส่ผักสะเม็ดนำนี่แซ่บนะ
แม่นบ่
ผักสะเม็ดมันเอามาลวก มาใส่กัน สุกใส่กัน มันจะกินไปแบบหนึ่งอีก แซ่บหอมไปแบบหนึ่งอีก ผักสะเม็ด หัวหอย ใส่
กินอาหารผัก
ไปโรงเรียนหนึ่งเขาสุกเลยอ่ะ ไปงานพระเจ้าไปโรงเรียนก็เป็นกินยังอ่ะ ฉันชอบมันกระโบก
ต้มไข่บ่ เว้นไข่เลย
กินน้ำมันนี่แหละของกินน้ำตู้นั่นแหละ มันไปกินกับเปียกโรงเรียนไหม
เจอข่าวอย่างง่ายลงไปกินข้าวเหี่ยว
มันเยอะจ้ะ มันเยอะเขาบอกไป เมืองจีนบอก เขาเด็กหน้าเป็นตาลบอก สร้างเห็ดเนาะ หวานหวานมันมันแซ่บพี่น้อง <laughs> ไปกินข้าวใบมะขามในเฮือนน่ะ
อืม
ใบมะขามสองหมาก
เอาไปแดกตอนเนื้อตอนเดียวในกระปุกเจ้าทำไม
ให้มันหนาไปหาประเด็กตอนไง
เจอบ้องมากิน
มาเห็นไปได้แต่ประเด็กตอนไหนมาเห็นไปได้ เห็ดกระบอง
เอาไปจากห้องเครื่อง
มาใส่ยังไง มาใส่ยังไง
กระเทียมมันใช้เป็นคน
ก็จะใส่ใบมะกรูด
ลองเทียมให้
ก็ค่ะ
อืม ข่าอ่อนทิ้งค่ะ มันทิ้งได้ทรงเครื่อง หาแต่เนื้อมันได้ไหม
เอาแต่เนื้อมัน
ตำกันกับพริกผง
มาขัวสักคนบ่ประเด็กนะ
บ่ขัวก็ปิ้งปิ้งเอาก็ได้แล้วมาแกะแต่เนื้อมัน แล้วก็มาตำใส่หัวเครื่องมัน หัวขิงหัวข่ามัน หัวกระเทียมหัวหอม
มอนบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อได้ปลาแดกเครื่อง <laughs> แจ่วบองบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ หลานเคยเฮ็ด เขาซื่อๆแม่หมอนน่ะ บ่สั่งสิเฮ็ดกินน่ะนะ เด็กน้อยกินแต่ฝีมือแม่ แจ่วบองก็เฮ็ดแซ่บแซ่บ ไปเอาซี้นปิ้งซี้นมันมาผักใส่กระเทียม มกหัวกระเทียมมกหอมหัวแดงแล้วก็ข่าอ่อน แล้วก็หนังเค็ม หนังแจ่มันอ่อนนะเฮาจีแล้วมันแช่น้ำมันอ่อนมันซอยใส่ แม่เฮ็ดสู่กินแซ่บๆ คันตัวเองเฮ็ดเองบ่ย้านบ่เป็น <laughs> ย้านบ่แซ่บเลยบ่เฮ็ด
ลูกหลานหลายเลยเฮ็ดแจ่วบองไว้กินพี่น้องเวลาบ่มีอาหารแล้วก็เอาแจ่วบองแล้วมาสู่กิน ฝากคือ <laughs> นั่นแหละ ไปป่าลงก็เอาแจ่วบองไป
ถือไปเข้าป่าเขายัง
นั่นน่ะกินไปนั่นแหละ
เข้าป่าไปหากินหาอยากสวยหิวแล้วก็จกออกมากิน ห่อเข้าไป
บางบ้านบ่มีข้าวก็กินก้อยแหละพายสิงัดจะกระบังมัน พอไปพอมันแหละ ให้เล็กน้อยปั่นกระปูซ้อนท้ายกัน <laughs> นั่นแหละ งัดจะกระบังพายไปมันนั่งพร้อมคนละกระบัง ลงทง อย่างงูอย่างห้วย กินน้ำห้วยน้ำทานลำธารน้ำห้วยน้ำห้อง ยังอยู่เป็นตะกี้
แนวนั้นแหละตะกี้นะ ไปหากินน่ะหิวน้ำน่ะกอกกินน้ำอยู่ห้วยเด้พี่น้องเอ้ย ก็บ่เห็นเป็นหยังได้แหละ
แต่เรียนบ่ได้แล้ว มันสกปรกแล้วนะแม่
กูมื้อนี้บ่กล้ากินแล้ว เชื้อโรค ตะกี้มันบ่มีเคมี กินน้ำอยู่ห้วยอยู่ห้องก็ได้น้ำบวก กล้วยบวกหยังแล้วตะกี้กินไปแล้วหิวเด้ ไปหากินนี่หิวกอบกิน เอาใบไม้มาตักกิน
แม่เอาถุงไว้ เอามาเขากิน
วันนี้ เอาคลิปนี้ก็มีมอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำพิงยายหมอนเด้อเพียงเด้อบาย
บาย